ตอนนี้กำลังจะไป gate แล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆก็คนจะโล่งมากเลย เพราะว่าเราไป flight ดึกกะว่าจะไปถึงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วก็เที่ยวที่โคเปนเฮเกนเลยนะคะ นี่ดูเด็กนั่งรอเหงาๆเลยแต่เรา flight ประมาณตีหนึ่งนะ
ตรงนี้อะไรเกมเหรอ อันนี้ เอ่อ นี่นะคะ
โอเคเราต้องไปลงทะเบียน
รอบๆคัน
อ่ะขอรูป
นี่กำลังจะออกจาก airport โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กแล้วนะคะ ตอนนี้รับรถเช่ามาแล้ว เป็นรถออดี้นะนี่ บรรยากาศ บริเวณที่รับรถเช่านะคะ จะมีหลายยี่ห้อมากเลย เป็นลานกว้างๆโล่งๆแบบนี้แหละ นี่เรากำลังจะไปแล้วนะค่ะ ขับรถออดี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันในเมือง
ไงลูกตอนที่มันเป็นหน้าหน้าหนาวอะ
วิวรอบๆเมือง ที่เดนมาร์กนะคะ
มันจะช้ากว่า นี่หน้าร้อนมันเร็วขึ้น
บ้านจะเป็นทรงแหลมเหลี่ยมๆ เป็นหลังคาแบบสามเหลี่ยมเนาะ
แต่ถ้ากลับไปเป็นเรื่องหลักก็จะเหมือนเดิม
บรรยากาศรอบๆนะ
ก็จะหาไม่เยอะ
ท้องฟ้าสีฟ้ามากเลยวันนี้ อากาศดี อากาศเย็นนะวันนี้ แต่ว่าแดดแรงมาก อันนี้บ้านเมืองเขานะคะ
ไม่เป็นไร
นี่ อันนี้ถ่ายจากในรถนะ เพราะว่าทริปนี้เรา road trip กัน นี่ถ่ายเน้นๆเลย บรรยากาศ
งั้นเดี๋ยวเราต้องอยู่เดนมาร์กตลอดไปเนาะ
แต่ล่ะ hot chocolate เป็นไงบ้างอ่ะ
ดีครับจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน
อร่อยเลยอ่ะดูทรงแล้ว สั่งแล้วสั่งอีก
อร่อยมากเลยเหรอครับ
สถานซินโดร
โอ้ย อันนี้บรรยากาศร้าน
ใช่คุณแม่น่าจะกินไม่ได้หรอกมันร้อนเกิน
ร้อนเกินเหรอ
ก็นี่เสร็จเราก็เดี๋ยวเที่ยวตรงนี้ไปทที่รู้ทริคในการเลื่อนนั่นเนี่ยในการจอดรถอะ
เป็นรูปที่ระหว่างที่เราหลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะมาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ อากาศก็น่าจะประมาณ สิบ องศาต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดินสบายๆแต่ว่าแดดร้อนมาก ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะแต่งตัวสบายๆนะคะ
รสชาติเฟรนช์ฟรายเป็นไงบ้างครับ
นี่ก็มาทานอาหารกัน
อันนี้เฟรนช์ฟรายใช่ไหมไหนลองชิมอีกทีสิครับ
เฟรนช์ฟรายกรอบมากค่ะ จะไม่เหมือนกับแมคโดนัลด์บ้านเราที่เราคุ้นเคย จะเป็น
ไหนลองชิมให้ดูซิ
เหมือนมันฝรั่งชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โห
แล้วก็เอามาทอดกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
Se dagens overraskende priser på momondo punktum d k.
ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็มาหาซื้อน้ำกันโดยที่เป็นแบบอืมเป็นตู้อัตโนมัติและ
อันนี้
ที่จอด
มามานะเพื่อจะได้ไปเที่ยวกัน
ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ตัว การ์ดนะคะไม่ค่อยที่จะได้ใช้เงินสด
จ้ะ กำลังลงที่จอดรถแล้วนะคะ
เงินสดสักเท่าไหร่นะคะ
ตัวเองด้วยไม่ใช่แค่ลูก
ที่นี่เขา ใช้พวงมาลัยซ้าย แต่กำลังจะรับบัตรแล้วดูซิมีไม่มีเจ้าหน้าที่เลย ต้องทำยังไงดี ทำยังไง ทำยังไง
ฮัลโหล
อืม เรียบร้อย เป็นออโต้
ไหนบ้างอ๋อ สิบห้า
โอเค
ทัช
โอเค แล้วมันก็จะหลุดลงมา ตรงเนี้ย
ว้าว เรือมาแล้ว ที่ Nyhavn นะคะ สวยมากเลย บ้านสีสีก็สวยมากนี่เรือเขาลงนะ อืมเรือมาแล้ว อันนี้บรรยากาศรอบๆที่ Nyhavn นะคะ จักรยานก็เยอะมากเลย เอ๊ะอากาศดีมาก
วันนี้ผมอ่ะมาเดนมาร์กนะครับ ผมหนาวมากๆครับ ถึงแม้ผมใส่ ที่ คลุมครับ ที่ดูก็รู้เพราะผมอ่ะผมปลิวไปหมดเลยครับ แล้ว ผมวันนี้ผมจะไปหาพิซซ่านะครับ ตอน สี่โมงครึ่งครับ และ แล้วเดี๋ยวผมจะไปกินก่อนนะครับ ผมหิวมากๆครับ ผมจะกินโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับผมจะ
ตอนนี้อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Nyhavn อากาศก็แดดแรงมาก แต่ว่าอากาศเย็นกำลังดีน่าจะประมาณสิบต้นๆบรรยากาศรอบๆนี่ก็คือแบบคนนั่งทานอาหารกันชิลๆแล้วก็เดิน เดินเดินมาเดินเล่นเนาะ เนี่ยอยากทานพิซซ่ามากส่วนใหญ่บ้านก็จะเป็นสีสี สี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  เหมือนสลับสลับกันทำให้แบบสีสันสดใสมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงมุมมหาชนกัน แล้วก็จะ หาพิซซ่าทานนะคะ วันนี้ไม่ได้ล่องเรือ มาเก็บภาพบรรยากาศที่ท่าเรือนูอาวนะคะ บ้านเมืองเขาจะเป็นสีๆ ซึ่งสวยมากเหมือนภาพวาดเลย แล้วก็จักรยานเนี่ยจะเต็มท้องถนนเลยนะคะ ถ้ามาที่เดนมาร์กเนี่ยจะเห็นคนขี่จักรยานกันเยอะมากๆจริงๆเลย แล้วก็ บรรยากาศเขาชิลๆสมกับที่ว่าเป็นประเทศที่ ประชากรเนี่ยมีความสุขติดอันดับโลกเลยนะคะ เพราะว่าการใช้รถค่อนข้างน้อยเลย เราไปเดินไปทางไหนเนี่ย คนส่วนใหญ่จะใช้จักรยานเป็นหลัก และจักรยานของเขาค่อนข้างล้อใหญ่มากๆนะคะ อากาศก็ดีค่ะ ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้านี่ก็คือฟ้าเป็นสีฟ้า
ตอนนี้กำลังข้ามสะพานแล้วนะคะ จะข้ามสะพาน ตอนนี้เราออกมาจากที่ประเทศเดนมาร์ก แล้วก็กำลังมุ่งหน้าตรงไปที่เมืองเมลโมก่อนนะคะ เป็นจุดแวะพัก แล้วก็ค่อยไปที่ประเทศสวีเดน
อ่า
สวยมากเลย เห็นไหม
นี่สะพานเออ
น้ำเขาเป็นสีฟ้าฟ้านะ มองไกลๆ ถ้ามองด้วยสายตาจะแอบเห็นเรือด้วย
แม่รุ่งรีวิว
ไหน โอ้ยสะ นี่ไฮไลท์เรานะคะ สะพานสวยมาก
ยาวที่สุดในยุโรป
สะพานทำไมนะคะ
ยาวที่สุดในยุโรป
ยาวที่สุดในยุโรป อันนี้กำลังมุ่งหน้าแล้วนะ จะข้ามสะพานแล้วนะ
การเก็บเงิน
ด่านเก็บเงินใช่ไหมจากประเทศเอ่อเดนมาร์ก ตอนนี้เราจะข้ามไปที่ สวีเดนแล้ว
เป็นเมืองมอลโม่
มอโม อันนี้เป็นด่านนะ
อ้าววันนี้ไม่มีพาสปอร์ต control
โอ
รอด้ แต่ถึงมีก็ไม่กลัว
โอเค นี่คือ
สวีเดนละ
ข้ามข้ามจากประเทศหนึ่งมาประเทศหนึ่งแล้วนะคะ คือผ่านด่านเมื่อกี้ โอเคแล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เมือง นี่นี่นี่ซูมป้ายทันไหม ไม่ทันมาโมนะ นี่พอออกมาจาก เอ่อ พอข้ามพอข้ามด่านจากจากประเทศเอ่อเดนมาร์กมาสวีเดนนะคะ มันก็จะแบบ โล่งๆ เหมือนด่านเหมือนกับเมืองไทยอะเนาะ
จบทริปแล้วนะคะ ฝากติดตามเพจพาลูกเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ